อ่ะเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของการจ้างทำของนะฮะมาดูในเรื่องของความรับผิดของผู้รับจ้างกันต่อหลังจากที่ part ก่อนพี่หมอพูดในเรื่องของความรับผิดของผู้รับจ้างกรณีที่ส่งมอบงานล่าช้าไม่ทันเวลานะครับส่วนกรณีต่อไปก็คือกรณีที่ความชำรุดบกอ่าเกิดจากความรับผิดของผู้รับจ้างในกรณีที่ว่าทำงานไปแล้วนะฮะเกิดความชำรุดบกพร่องในงานที่ทำฮะซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองกรณีกรณีแรกฮะงานยังไม่เสร็จเลยฮะแต่ดูแล้วเป็นไงฮะคาดได้ระหว่างที่ทำงานเลยฮะว่างานเนี่ยจะสำเร็จอย่างชำรุดบกพร่องเลยซึ่งตรงเนี้ยเจอบ่อยในชีวิตจริงยังไงฮะสมมุติว่าเราจ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านเนี่ยกำหนดหนึ่งปีอ่ะผ่านไปหกเดือนเป็นไงฮะโอ้โหยังไม่ไปไหนเลยนะฮะไปดูเนี่ยเสาเข็มก็ไม่ตอกหรือว่าตอกก็ตอกน้อยไม่ได้ตอกตามแปลนที่เราส่งมอบให้นะฮะโอ้โหดูอะไรนะฮะขอบเขตก็มีปัญหาขอบบ้านก็มีปัญหาเนี่ยนะฮะดูแล้วยังไงเนี่ยโอ้โหเละแน่นอนก็เรียกว่าเละแน่ๆนะฮะโอ้โหถ้าเป็นเพจก็บอกแล้วฮะเออชิบหายแล้วบ้านกูอะไร <laughs> เพจเขาดังนะฮะ เออนะฮะอย่าฟ้องพี่หมอนะ <laughs> ไม่ได้พูดอะไรเลยนะฮะอันนี้หมายถึงว่าเป็นคำอุทานที่มันไปพ้องกับชื่อเพจเขานะ <laughs> นะผู้ว่าจ้างตรวจงานก็โอ้โหคาดได้แล้วฮะว่างานเนี่ยจะต้องสำเร็จอย่างชำรุดบกพร่องแน่นอนนะฮะความชำรุดบกพร่องเนี่ย จะต้องเกิดเพราะตัวผู้รับจ้างเลยนะคือผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะจงใจซุกงานแล้วฮะหรือว่าประมาทเลินเล่อนะฮะคุมงานไม่ดีทำให้เป็นไงฮะตัวพนักงานก่อสร้างนะฮะโอ้โหเขาทำงานไม่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อผู้ว่าจ้างเนี่ยเห็นแล้วว่าโอ้โหชิบหายแล้วบ้านกูเนี่ยนะฮะ ผู้ว่าจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะบอกกล่าวนะให้ตัวผู้รับจ้างเนี่ยแก้ไขในเวลาควรเช่นให้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนเพื่อแก้ไขนะแต่หากพ้นเวลาไปแล้วก็ไม่แก้ไขให้ดีฮะแบบนี้เนี่ยผู้ว่าจ้างสามารถที่จะเอาบุคคลก็คือเอาช่างคนใหม่แล้วฮะมาซ่อมแซมมาเปลี่ยนผู้รับเหมาฮะบอกเลิกสัญญาอะไรกันไปแล้วก็ให้ไอ้ความที่ต้องซ่อมแซมตัวนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ผลที่ว่าจะต้องเอาผู้รับเหมาคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะฮะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนี้สามารถฟ้องให้ผู้รับจ้างเนี่ยเอ่อชดใช้ได้ทั้งในกรณีที่ว่าเกิดความผิดพลาดที่จะต้องซ่อมแซมเพิ่มเติมแล้วก็เอาตัวผู้รับเหมาคนใหม่เข้ามาเนี่ยซึ่งตรงนี้เจอบ่อยในชีวิตจริงและออกข้อสอบเอ่ออะไรฮะทนายความด้วยนะครับพี่หมอก็เลยจำได้นะฮะว่าอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ในมาตรานี้นี่เองนะฮะอย่างเช่น เขาบอกว่าในรวยนะฮะโอ้โหจ้างในหล่อมาสร้างบ้านกำหนดหนึ่งปีฮะผ่านไปหกเดือนฮะก็ไปตรวจดูฮะปรากฏว่าในหล่อเนี่ยทำงานไม่ได้มาตรฐานฮะไม่ทำเสาเข็มซุกงานแล้วฮะโอ้โหในรวยจึงแจ้งให้ในหล่อบอกให้แก้ไขฮะโอ้โหเขาเรียกว่ามีการส่งโนติสแล้วฮะโอ้แก้ไขให้เสร็จภายในสองเดือนนะผ่านไปสองเดือนในหล่อก็ยังทำหน้าหล่อเหมือนเดิมไม่แก้ไขอะไรเลยนะ ทำให้ในรวยเนี่ยทนไม่ไหวฮะบอกเลิกสัญญากับในหล่อแล้วก็ให้ในเท่เนี่ยมาแก้ไขทำงานแทนฮะโดยที่เรียกค่าใช้จ่ายเนี่ยจากในหล่อนะฮะเป็นค่าอะไรฮะค่าที่ทำงานผิดพลาดไม่ได้มาตรฐานที่ต้องแก้งานนะฮะแล้วก็ค่าที่จะต้องเสียค่าอะไรฮะเสียค่าผู้รับเหมาคนใหม่คือในเท่เนี่ยนะฮะโอ้จะต้องจ้างแพงขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกเอากับในหล่อได้ซึ่งเจอบ่อยนะในชีวิตจริงนะพวกผู้รับเหมาทิ้งงานผู้รับเหมางานไม่เนียบเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือในกรณีที่ว่าคาดได้ระหว่างที่ยังไม่ถึงเวลาเลยนะฮะว่างานเละแน่ๆนะฮะกับอย่างที่สองฮะเกิดความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นแล้วภายในวันที่ส่งมอบงานหรือเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่องภายในหนึ่งปีนับแต่ส่งมอบหากไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะอ่าอันนี้ก็พูดสั้นๆแล้วกันนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีที่มาตราเมื่อสักครู่นี้นะฮะพี่หมอผ่านไปนิดนึงแล้วกันมาตรานี้นะครับว่า เอ่อหากความชำรุดบกพร่องตรงนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นเพราะสภาพแห่งสัมภาระอ่าหรือคำสั่งของผู้ว่าจ้างก็ดีนะก็จะไปเข้าข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับนอกจากเรื่องของความล่าช้าแล้วก็จะเข้าในเรื่องของความชำรุดบกพร่องตรงข้อ สองจุดสอง ตรงนี้ด้วยแต่ว่าพี่หมอไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าข้อสอบมันไม่ได้ออกเดี๋ยวจะงงกันเนาะเอาเฉพาะที่มันออกข้อสอบบ่อยๆแล้วกันนะครับนะอ่ะอย่าลืมตรงนี้นะฮะข้อสอบตรงนี้อาจจะออกข้อสอบได้นะจ๊ะเพราะมันออกในส่วนของทนายบ่อยแล้วมันยังไม่เคยออกในส่วนของระดับนิติศาสตร์บัณฑิตนะฮะก็ก็นึกภาพนะฮะอชหอแล้วบ้านเราเนี่ยนะ แล้วช่วงก่อนเขาดังนะพี่หมอก็ไปตามเหมือนกันนะ ถึงบางอ้อกับหมอแต้มนะ ถ้าใครฟังแล้วเข้าใจแสดงว่าตามดราม่าอยู่นะฮะอ่ะต่อไปฮะกรณีอย่าอย่ามาฟ้องนะผมไม่ได้พูดถึงใครนะผมพูดถึงถึงตัวเองนะฮะหมอแต้มพอดีผมเป็นหมอนะฮะไม่ต้องมาฟ้องนะฮะ ฟ้องกลับนะเว้ย อ่ะต่อไปนะฮะในกรณีผู้รับจ้างช่วงกระทำผิดฮะทีนี้ในกรณีตรงนี้เนี่ยตามมาตราหกร้อยเจ็ดบอกไว้ว่าผู้รับจ้างเนี่ยนะฮะจะเอาการที่รับจ้างทั้งหมดก็ได้นะหรือแบ่งแต่บางส่วนเนี่ยนะฮะให้ผู้รับจ้างช่วงเนี่ยไปทำอีกทอดหนึ่งก็ได้โดยที่นะฮะโดยไม่ที่ไม่ต้องขอความยินยอมจากตัวตัวผู้ว่าจ้างเลยยกเว้นว่าตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นว่า ในสัญญาว่าเอ้ยถ้าเกิดจะเอาคนมาทำช่วงเนี่ยนะคือมาเอาผู้รับเหมาอีกคนนึงมาเนี่ยจะต้องขออนุญาตอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีทั่วๆไปเนี่ยจะเอาผู้รับจ้างช่วงมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับเอ่อเว้นแต่ว่าสาระสำคัญแห่งสัญญานั้นอยู่ที่ความสามารถของตัวผู้รับจ้างเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมีผู้รับจ้างช่วงได้ถ้าตัวผู้ว่าจ้างไม่ยินยอมนะฮะ แต่ว่าตัวผู้รับจ้างเนี่ยยังต้องรับผิดเพื่อความประพฤติหรือความผิดอย่างใดของผู้รับจ้างช่วงอ่ะอันนี้พี่หมอเล่าให้ฟังแล้วกันว่าสมมุติว่าในกรณีที่ว่า สาระสำคัญเนี่ยอยู่ในความสามารถของตัวผู้รับจ้างเนี่ยนะฮะแบบนี้เนี่ยจะมีผู้รับจ้างช่วงไม่ได้เลยนะฮะอย่างเช่นว่าสมมุติว่าในรวยเนี่ยไปจ้างในหล่อซึ่งเป็นทนายความชื่อดังนะมีความเชี่ยวชาญด้านอะไรฮะด้านเงินกู้โดยเฉพาะเนี่ยคนอื่นเนี่ยไม่เก่งเท่าในหล่อแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยพอไปจ้างในหล่อมาเป็นทนายความในเรื่องของการจ้างทำของตรงนี้เนี่ยนะฮะถามว่าในหล่อเนี่ยสามารถที่จะไปให้ใครฮะในเท่นะฮะซึ่งเป็นทนายน้องใหม่เพิ่งได้รับใบอนุญาตเนี่ยนะมาทำแทนได้ไหมมาเป็นรับจ้างช่วงนั้นบอกไม่ได้เพราะสาระสำคัญแห่งสัญญานั้นอยู่ที่ความสามารถของตัวผู้รับจ้างก็คือทนายหล่อนะครับนะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยมีผู้รับจ้างช่วงไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีทั่วไปฮะที่สาระสำคัญไม่ได้อยู่ในความสามารถของตัวผู้รับจ้างฮะเช่นจ้างรีโนเวทคอนโดจ้างสร้างบ้านจ้างอะไรเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ตัวผู้รับเหมาคนนั้นเขาก็จะเรียกว่าคุมงานอย่างเดียวนะฮะไม่ได้มีความสามารถที่จะต้องไปทำก่อสร้างเองนะฮะแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะมีผู้รับจ้างช่วงได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะผู้รับจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้ผู้รับจ้างช่วงเนี่ยมาทำงานต่ออีกทอดก็ได้แต่จะทั้งหมดเลยก็ได้หรือแต่บางส่วนก็ได้นะฮะถ้าไม่ได้มีการกำหนดห้ามไว้ในสัญญานะครับแต่ผู้รับจ้างเนี่ย นะฮะจะต้องรับผิดในการที่ผู้รับจ้างช่วงเนี่ยนะฮะทิ้งงานหรือว่าทำงานห่วยนะอย่างเช่นในเด่นเนี่ยจ้างในด้วงเนี่ยมาก่อสร้างบ้านและโรงจอดรถเนี่ยนะฮะในด้วงเองซึ่งเป็นผู้รับจ้างเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมอบงานนะอาจจะงานทั้งบ้านทั้งโรงจอดรถเลยนะฮะให้กับนายดีอ่าหรือจะส่งให้แต่ทำโรงจอดรถก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะหากนายดีซึ่งเป็นผู้รับจ้างช่วงเนี่ยโหทิ้งงานนะหรือทำงานบกพร่องนะฮะนายด้วงก็ต้องมารับผิดแล้วฮะตรงนี้พี่หมอเคยเจอเคสกรณีจริงด้วยนะจ้างมารีโนเวทนะฮะสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็ไปจ้างผู้รับเหมามาผู้รับเหมาก็ไปหาผู้รับเหมาช่วงมานะครับมาทำระบบไฟมาทำระบบกระเบื้องเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไอ้ระบบไฟระบบกระเบื้องในช่างสองคนนั้นเป็นไงฮะทิ้งงานนะไอ้ตัวผู้รับเหมาที่ที่รับงานมาแต่แรกเป็นไงฮะต้องมาตามแก้ต้องมารับผิดชอบนะฮะเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องของกฎหมายอยู่แล้วนะครับนะอ่ะโอเคทีนี้ อันที่ออกข้อสอบตรงนี้ให้เน้นเลยนะอันอื่นเมื่อกี้อาจจะฟังเอิงเพลินๆดีเว้ยพี่หมอพูดมันเนี่ยจำได้แต่เออชิบหายแล้วบ้านกู <laughs> นะครับนะอ่ะก็เอ่อตรงนี้เนี่ยที่อยากให้ออกให้ให้จำเลยเพราะออกข้อสอบก็คือกรณีที่ผู้รับจ้างนะฮะจัดหาสัมภาระมาเองแล้วเกิดวินาศภัยก่อนส่งมอบงานตามมาตราหกร้อยสามที่บอกไว้ว่าถ้าผู้รับจ้างเป็นผู้จัดหาสัมภาระหรือว่าพวกวัตถุดิบนะฮะ แล้วการที่จ้างนั้นพังทลายหรือบุบสลายก่อนที่จะได้มีการส่งมอบโดยถูกต้องไซต์เนี่ยนะ ท่านว่าความวินาศอันนั้นเนี่ยตกพับแก่ตัวผู้รับจ้างก็คือตัวผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างก็ซวยไปนะฮะเสียค่าปูนเสียค่าอะไรฮะเออแล้วก็ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยความวินาศภัยนั้นต้องไม่เกิดจากการกระทำของตัวผู้ว่าจ้างนะครับกรณีเช่นนี้นะฮะนอกจากวัตถุดิบที่เสียไปแล้วเนี่ยนะฮะสินจ้างก็ไม่ได้นะครับนะซึ่งเงื่อนไขก็อย่างที่บอกไปว่าก็คือต้องเป็นกรณีที่ผู้รับจ้างนั้นจัดหาสัมภาระหรือวัตถุดิบมาเองในการที่จ้างนะฮะแล้วก็การที่จ้างนั้นยังไม่ได้มีการส่งมอบกันโดยถูกต้องฮะจะเสร็จแล้วก็ได้ ให้ลูกน้องมาเช็คแล้วก็ได้แต่ว่ายังไม่ได้ถูกไม่ได้มีการส่งมอบอย่างเป็นทางการแบบนี้ก็ยังถือว่าเข้าเกณฑ์อยู่นะครับแล้วก็การที่จ้างนั้นมันพังทลายหรือบุบสลายไปโดยที่ไม่ได้เป็นความผิดของตัวผู้ว่าจ้างนะฮะอาจจะฟ้าผ่ามั่งอาจจะอะไรฮะน้ำท่วมมั่งอะไรเงี้ยนะเกิดวินาศภัยเนี่ยนะผลก็คือความเสียหายนั้นตกพับแก่ตัวผู้รับจ้างนะฮะโอ้ตกเป็นพับนะฮะ นะฮะอย่างที่สองก็คือตัวผู้รับจ้างนั้นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนไม่ได้หากได้มาแล้วก็ต้องคืนสินจ้าง ให้กับตัวผู้ว่าจ้างนะอย่างเช่น ในไก่จ้างในกุ้งมาทำรถบรรทุกฮะ ปรากฏว่าในกุ้งเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับจ้างเนี่ยเป็นผู้จัดหาสัมภาระนะเมื่อทำรถเสร็จนะแต่ยังไม่ได้มีการส่งมอบกันโดยถูกต้องเกิดฟ้าผ่ารถบรรทุกคันนั้นเสียหายทั้งหมดนะความเสียหายทั้งหมดก็ตกแก่ใครฮะตัวในกุ้งซึ่งเป็นผู้รับจ้างแล้วในกุ้งก็เรียกค่าสินไหมทดแทนไม่ได้เกิดได้รับค่าสินไหมทดแทนไปแล้วล้านนึงนะฮะซึ่งจากสินไหมจริงๆเนี่ยสองล้านเนี่ยนะฮะนอกจากว่าเรียกอีกล้านนึงให้ตัวเองได้สองล้านไม่ได้แล้วต้องคืนล้านนึงที่เคยได้ไปเนี่ยให้กับตัวผู้ว่าจ้างด้วยนะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่เคยออกข้อสอบบ่อยๆนะต้องดูดีๆนะครับนะอ่ะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอ่าอันนี้อันนี้พี่หมอพิมพ์ผิดนะฮะเนี่ย <laughs> ต่อไปจะเป็นในเรื่องของหน้าที่ของตัวผู้ว่าจ้างนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังแล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้อาจจะมีคำไม่สุภาพนิดหน่อยก็ขออภัยแล้วกันนะครับจะได้จำกันได้ง่ายๆนะครับอ่ะอย่าลืมซื้อชีทแล้วก็สมัครสมาชิกให้กับพี่หมอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ